คู่หนึ่งมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่เก้าพฤศจิกายนนะครับ นักมวย รอไหว้ครูนะ นักมวยรอไหว้ครูนะครับ เวลา สิบสี่นาฬิกา ยี่สิบ สี่นาทีอีกหกนาทีมวยคู่แรกต่อย อีกหกนาทีมวยคู่แรกต่อย อีกหกนาทีมวยคู่แรกต่อยนะครับ คู่หนึ่งนะครับ นพเดชนะครับเพชรเกียรติเพชรหรือทางเจ้าผักบุ้งเพชรเกียรติเพชร น้ำเงินคือทางเจ้าวังไพร รถสวยจ่าเจตนะครับ กระดูกมวยเบอร์มวยน้ำเงินไม่ธรรมดาสมาชิกนะแปดไฟหลังสุดนี่โชว์ฟอร์มดีมากนะครับโดยเฉพาะห้าไฟหลังสุดนี่ชนะมารวด ส่วนทางเจ้าฝ่ายแดงเนี่ยเปลี่ยนชื่อใหม่นะ เป็นนพเดชนะครับแต่ว่าจุดอ่อนอยู่ที่ท้อง เลทเปิดแดงเนี่ย สามหนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยอย่าไปต่อนะอย่าไปต่อนะ อย่าไปต่อนะ อย่าไปต่อนะอย่าไปต่อนะเลทเปิดแดงสามหนึ่งสี่หนึ่งอย่าไปต่อนะครับต้นต้นหนึ่งสองเนี่ย น้ำเงินนี่มีสิทธิ์กดนับกดน็อกได้น้ำเงินมาแทนก็จริงแต่ว่าต่อยช่องเจ็ดสี ต่อยคู่ห้ามาสองครั้งนะครับชนะมาตลอดห้าไฟหลังสุด ชนะมารวดนะครับห้าไฟหลังสุดชนะมารวดวันนี้ จุดเด่นของน้ำเงินก็คือลูกเตะขาต่อยหมัดลูกต่อยท้องหนักแรงส่วนในแดงตัวนี้เนี่ยทางเจ้าผักบุ้งนี่โดน โดนไม่ได้นะครับ โดนไม่ได้ท่านสมาชิกนะมวยคู่แรกนี่ ทางเจ้านพเดชหรือทางเจ้าผักบุ้งต่อสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ย ไม่น่าต่อไม่น่าต่อไม่น่าต่อ ลงทุนลองลงทุนลองน้ำเงินไปก่อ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 นนะสมาชิกนะ ลองน้ำเงินไปก่อนนะสมาชิกนะ ทีมงานน้ำเงินเขามั่นใจนะครับทีมงานน้ำเงินเขามั่นใจนะ ท่านสมาชิกนะครับลองน้ำเงินไปก่อนลองน้ำเงินไปก่อนลองน้ำเงินไปก่อนนะสมาชิกนะ คู่แรกมวยไทยเจ็ดสีนะครับกำลังนั่ง เพื่อรอถ่ายทอดสดนะครับแดงคือทางเจ้า นพเดช หรือทางผักบุ้งน้ำเงินคือทางเจ้าวังไพร
ตัวใหญ่เหลือเกินเนี่ยดู
เหลือเวลาอีกห้านาที เหลือเวลาอีกห้านาทีนะครับ เหลืออีกห้าเวลาอีกห้านาทีมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่เก้าพฤศจิกายนจะเริ่มนะครับแดงคือทางเจ้า นพเดชเพชรเกียรติเพชรเลยทางเจ้าผักบุ้งน้ำเงินทางเจ้าวังไพรมวยคู่แรกอย่าไปต่อนะเลทเปิดแดงแพงเกินไปอย่าไปต่อนะครับน้ำเงินนี่แปดไฟหลังสุดนี่โชว์ฟอร์มดีนะห้าไฟหลังสุดชนะมารวดแดงนี่จุดอ่อนอยู่ที่ท้องนะ น้ำเงินนี่ไฟนี้นี่ทีมงานเขามั่นใจนะครับ ทีมงานน้ำเงินเขามั่นใจนะครับลงทุนลองน้ำเงินไปก่อนทุนลองน้ำเงินไปก่อนทุนลองน้ำเงินไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับไม่ต้องตบมือ
ทางพิธีกร พิธีเหลือสารผลขึ้นสู่เวทีละคู่แรกลองน้ำเงินไปก่อน
ช่วงนี้ห้ามตบมือ
ลองน้ำเงินไปก่อนลองน้ำเงินไปก่อนลองวางไพ่ไปก่อนนะ ข้อมูลรอฟังในสายอีกทีหนึ่ง
Everybody welcome มวยไทย to North Korea.